ค่ะจุดที่สองที่เรามาแวะก็คือปรางสองพี่น้องนะคะ จะเห็นได้ว่าองค์ใหญ่คือปรางพี่นะคะ แล้วก็องค์เล็กที่ไม่มีหลังคาเนี่ยก็คือเป็นปรางน้องนะคะ นี่ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่ทุกคนที่มาจะต้องมาลอดหน้ากาลเวลานะคะ ก็คือเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปแล้วก็กลับมาก็จะไอ้ทิ้งทิ้งสิ่งที่ไม่ดีไปก็จะเราก็จะได้รับแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตค่ะ
ค่ะสำหรับในส่วนที่ด้านหน้าของเราตรงนี้เราเรียกกันว่าปรางสองพี่น้องนะคะ เนื่องจากว่าจากจุดที่เรายืนอยู่ด้านหน้าตรงนี้เราจะเห็นว่าบนฐานที่เรายืนอยู่ตรงนี้เขาจะมีปราสาทสองหลังตั้งอยู่เคียงคู่กันนะคะ ประกอบไปด้วยปรางหลังใหญ่กับหลังเล็ก หลังใหญ่ค่ะ ยกให้เป็นพี่หลังเล็กข้างกันค่ะ ยอดพังไปหมดเรียบร้อยแล้ว ยกให้เป็นน้อง ตรงนี้เปรียบเสมือนพี่กับน้องที่ตั้งอยู่เคียงคู่กัน ก็เลยใช้เป็นชื่อเรียกของตัวโบราณสถานแห่งนี้ว่าปรางสองพี่น้อง เป็นสถาปัตยกรรมการสร้างแบบวัฒนธรรมเขมรโบราณค่ะกำหนดอายุก็อยู่ประมาณช่วงราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด นั่นเอง ถ้าเทียบกับที่อื่นก็จะอยู่ยุคเดียวกันกับทางแถวพิมายแล้วก็พนมรุ้งนั่นเองค่ะ ตรงนี้จุดเด่นของที่นี่ก็คือสร้างเป็นเทวาลัยเพื่อถวายให้กับเทพเจ้าในลัทธิไสยวนิกายก็คือพระศิวะนั่นเอง ถ้าใครที่มาที่นี่เขาบอกว่าต้องถ่ายรูปกับทับหลังของที่ปรางองค์น้องนะคะ ต้องบอกว่าทับหลังที่ประดับอยู่ที่นี่เป็นของจริงชิ้นที่สวยที่สุด แล้วก็สมบูรณ์ที่สุดที่เราพบที่ศรีเทพนะคะ เป็นทับหลังมีชื่อว่าอุมามเหสวนเป็นศิลปะช่วงรอยต่อระหว่างช่วงวาปวนต่อช่วงนครวัด ในนี้จะเป็นการสลักลวดลายพระศิวะอุ้มนางอุมานั่งอยู่บนตักของท่าน พระศิวะเองก็จะขี่บนหลังของโคนนทิ ด้านล่างโคนนทิจะมีส่วนของหน้าการหรือเกียรติมุขก็คือบริวารของพระศิวะ เขาบอกว่าเปรียบเสมือนกาลเวลาที่จะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปจนหมดสิ้น เช่นเดียวกันกับหน้าการนี้ กินทุกสิ่งอย่างค่ะแม้กระทั่งลำตัวของตัวเองก็กินเข้าไปจนหมดริมฝีปากล่างก็กินเข้าไปจนหมด ส่วนที่เหลือตรงนี้ หน้าการก็จะมีแค่เพียงฟันแล้วก็ริมฝีปากด้านบน เขาก็เลยบอกว่าเปรียบเสมือนกับเป็นกุศโลบายว่าในตัวของเราค่ะจะมีทั้งสิ่งที่ดี แล้วก็ไม่ดีอยู่ในตัวทุกคน เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่ก่อนที่จะเดินลอดประตูของปรางองค์น้องตรงนี้เข้าไป เขาบอกว่าหน้าการที่อยู่เหนือศีรษะตรงประตูทางเข้า ก็จะได้กลืนกินสิ่งที่ไม่ดีในตัวเราให้หมดสิ้นไป ก็จะได้มีแต่สิ่งดีๆที่จะติดตัวกลับออกไปจากที่นี่ เขาบอกว่าถ้าใครที่มาที่นี่ ถ้าอยากให้เกิดสิริมงคลก็คือต้องเดินลอดทับหลังของปรางองค์น้องก็จะได้มีแต่สิ่งดีๆติดตัวเรากลับไปจากที่ศรีเทพนั่นเองค่ะ
มือถือร้อนอยู่แล้ว
สองสองพี่น้องแปลว่าอะไร สองคน
มันไม่ได้ทะลุข้างหลัง
นี่ว่าเข้าแล้วหายไปไหน
เป็นกุศโลบาย ว่าสักเกษมเลย